ใครที่ปลูกพริกและไม่ติดดอกออกผล ออกดอกทีไรก็ร่วงหล่นร่วงหล่นงั้นลองทำสูตรง่ายๆสูตรนี้ดู สูตรนี้ใช้ของไม่มากความยุ่งยากไม่มีแค่มีเปลือกไข่ตากแห้งจะเป็นไข่เป็ดไข่ไก่ไข่นกกระทาได้หมดวัตถุดิบต่อมาจะเป็นถ่านหุงข้าวแล้วก็ตามด้วยผงชูรสวิธีทำขั้นตอนแรกนำเปลือกไข่ที่เราตากทิ้งไว้จนแห้งมาตำยิ่งแห้งมากเท่าไหร่การตำก็จะง่ายเปลือกไข่ก็จะละเอียดในเปลือกไข่จะมีสารอาหารแคลเซียมคาร์บอเนตซึ่งเป็นสิ่งที่พืชชื่นชอบซึ่งช่วยให้พืชงอกงามและเจริญเติบโตได้ดีส่วนผสมต่อมาจะเป็นถ่านหุงข้าวอัตราส่วนที่ใช้หนึ่งต่อหนึ่งใช้เปลือกไข่เท่าไหร่ก็ใช้ถ่านเท่านั้นเสร็จแล้วนำถ่านมาตำให้ละเอียดถ้าใครมีถ่านที่เป็นผงๆก็สามารถใช้ได้เลยไม่ต้องตำประโยชน์ของถ่านกับต้นไม้ก็คือในตัวของถ่านเองจะเป็นแหล่งกักเก็บความชื้นและยังเป็นแหล่งที่อยู่ของจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ต่อพืชและในตัวถ่านเองยังมีแร่ธาตุที่เหมาะกับพืชอีกหลายชนิดพอเราตำเปลือกไข่และถ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรานำส่วนผสมทั้งสองชนิดมาผสมรวมกันโดยสูตรนี้ป้าจะใช้อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งและในสูตรนี้จะมีผงชูรสเพิ่มไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะในตัวผงชูรสจะมีกรดอะมิโนที่จะช่วยในการกระตุ้นผลิดอกออกผลเร่งดอกเร่งผลยังช่วยให้ต้นไม้เจริญงอกงามดีใบเขียวแข็งแรงพอเรานำส่วนผสมทั้งสามอย่างผสมรวมกันแล้วให้คนให้เข้ากันสูตรนี้ทำง่ายๆถ้าใช้ไม่หมดก็เก็บไว้ในขวดในโหลได้แต่ต้องเก็บไว้ในที่ร่มๆเสร็จแล้วเราก็นำไปใส่ใต้ต้นพืชผักที่เราอยากให้ติดดอกออกผลอย่างในสวนป้ารอบนี้ป้าจะใส่ต้นพริกต้นมะเขือแล้วก็ต้นฟักทองเพราะต้นพวกนี้กำลังจะให้ผลผลิตป้าก็เลยจะบำรุงเป็นพิเศษหน่อยอัตราส่วนที่ป้าใช้หนึ่งช้อนโต๊ะต่อหนึ่งต้นพอใส่เสร็จป้าจะราดรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงถ้าใครไม่มีก็ใช้น้ำเปล่าหรือน้ำซาวข้าวก็ได้การทำปุ๋ยสูตรนี้เป็นการทำปุ๋ยสูตรง่ายๆเปลือกไข่ถ่านผงชูรสแล้วก็มีอยู่ในครัวเรือนเราไม่ต้องเปลืองเงินไปซื้อปุ๋ยซื้อฮอร์โมนมาใช้เราก็แค่เสียเวลาทำนิดหน่อยแต่ผลลัพธ์ที่มันได้มันเกินยิ่งใครทำเกษตรอินทรีย์ปลูกผักไปกินเองหรือผักออร์แกนิกการทำปุ๋ยสูตรง่ายๆขั้นตอนไม่ซับซ้อนมันจะช่วยฝึกให้เรามีการเรียนรู้พัฒนาและเวลาที่ผักออกดอกออกผลหรือช่วงที่เราเก็บผลผลิตเราก็จะมีความภูมิใจว่าสิ่งที่เราบำรุงดูแลมันได้ผลเดี๋ยวคลิปหน้าป้าจะหาสูตรบำรุงผักสูตรใหม่ๆมาบอกมาแชร์มาแบ่งปันถ้าพวกเองชอบคลิปที่ป้าทำอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจหรือเม้นมาให้กำลังใจกันบ้างเด้อบ๊ายบาย